และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะคะ
ทีนี้เรามาดู main line กันต่อนะครับ โดย main line นั้นหลังจากฝ่ายขาวเดิน e4 e5 Knight c3 นะครับ main line ก็คือฝ่ายดำจะเดิน Knight มาที่ f6 นะครับ จากนั้นเราเดิน f4 นะครับ เป็นตาเดินในที่เราต้องการก็คือเดิน f4 โจมตี pawn ที่ e5 นะครับ แล้วก็ตั้งคำถามว่าฝ่ายดำจะทำยังไงครับ
เอาไงอีกดี
ถ้าฝ่ายดำเดิน พระสี่เหมือนที่เราเคยดูแล้วก็เดิน Knight F3 โจมตีตำแหน่ง E5 เนี่ยครับ แล้วก็บิชอปขึ้น C4 พัฒนาตัวปกตินะครับ ตาเดินที่ไม่ดีนะครับ ก็คือฝ่ายดำอาจจะเดิน pawn กิน pawn นะครับ ในลักษณะนี้คือตาเดินที่ไม่ดีนะครับของฝ่ายดำก็คือทำให้ฝ่ายดำนั้นเป็นรองมากๆเรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ
แย่แล้วเรา
อย่างแรกก็คือฝ่ายดำนั้นกิน pawn ออกจาก center แม้ว่าฝ่ายดำจะได้ pawn ฟรีแต่ว่าฝ่ายขาวนั้นจะได้ initiative นะครับ โดยการเดิน e5 นะครับ Knight g8 นะครับ จะเห็นว่า Knight ของฝ่ายดำนั้นไม่มีตาเดินนะครับ มีอยู่ตาเดียวก็คือ Knight มาที่ g8 นะครับ ที่จะไม่เสียฟรีนะครับ จะเห็นว่ามาทางนี้ไม่ได้นะครับ มีทั้ง Knight ทั้ง Queen ควบคุมตำแหน่ง light square อยู่ดีสุดก็คือมีอยู่ตาเดียวครับ Knight G8 จากนั้น Knight F3 นะครับ พัฒนาตัวจะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นเสียที่เดินนะครับ เพราะว่าขึ้น Knight มาเราต้องเดินกลับในลักษณะนี้เป็นรองเยอะนะครับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเรา
รับทราบ
D4 นะครับ เห็นว่าฝ่ายขาวเดิน pawn อยู่ที่ center ถึง 2 ตัวนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะบิชอปกิน pawn คืนอ๋ออย่างนี้ฝ่ายขาวเป็นต่อมากนะครับ
เยี่ยมมาก
แต่ว่าเราต้องไม่ประมาทนะครับ บางทีถ้าเราเดินอย่าง pawn D4 ฝ่ายดำจะมีตา queen มาเช็คนะครับ ก็จะสร้างความวุ่นวายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไม่ลืมว่าเราขึ้นใน F3 นั้นจะ safe กว่า แล้วก็ฝ่ายดำจะไม่มีตามาเช็คที่ S4 นะครับ
อู้ สุดเจ๋ง
ดังนั้นเราขึ้นใน F3 ฝ่ายดำเดินใน C6 แล้วก็เราเดิน D4 นะครับ นี่นะ Control Center เตรียมที่จะเดิน D5 ได้ tempo Knight ของฝ่ายดำนั้นต้องเสียเวลาเดินอีกนะครับ ในลักษณะนี้ฝ่ายขาวเป็นต่อมากนะครับ เราถอยมานะครับ เราเริ่มการแตะแรกนะครับ E4 E5 Knight C3 แล้วก็ Main Move นะครับ Knight F6 F4 นะครับ เรามาดูกรณีที่ดีที่สุดของฝ่ายดำนะครับ ก็คือ Bishop เอ้ยไม่ใช่ ก็คือ pawn มาที่ D5 นะครับ ตอบโต้ทาง center จากนั้นฝ่ายขาวเดินได้ 3 กรณีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตาเดินหลักนะครับ pawn กิน pawn นะครับ ตั้งคำถามว่า Knight จะทำยังไงนะครับ Knight ดำแล้วอีกตาเดินหนึ่งก็คือ pawn E กิน pawn D นะครับ ซึ่งผมไม่ recommend ให้เดินตานี้นะครับ อีกตาเดินหนึ่งก็คือ เดินแบบ positional นะครับ นั่นก็คือไม่เน้นการ force line นะครับ ก็คือเดินแค่ D3 นะครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวอนาคตผมจะเอาเกมตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็มีเกมในอดีตที่น่าสนใจอยู่เช่นกันนะ เรามาดูตาเดินหลักนะครับ นั่นก็คือ pawn กิน pawn ที่ E5 นะครับ แล้วก็ดีสุดของฝ่ายดำคือ knight กิน pawn ที่ E4 ถ้าฝ่ายดำไม่กินแต่ว่าทิ่ม pawn ไล่ knight มาลักษณะนี้เราก็กิน knight ดำนะครับ เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝ่ายดำต้องกินนะครับ กิน queen กินนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ฝ่ายขาวนั้นจะได้ pawn ที่ center ทั้ง2ตัวนะครับ ในลักษณะนี้ อนาคตเราเดิน D4 เนี่ยครับ ฝ่ายขาวนั้นก็ดีกว่านะครับ
จับสุดๆ
ดังนั้นในตอนนี้ดีสุดของฝ่ายดำคือ knight กิน pawn ที่ E4 นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวมีทางเลือกหลักอยู่ 3 ทางนั่นคือ ขึ้น knight F3 นะครับ เป็น main line นะครับ แล้วก็ ลายที่ผมจะแนะนำนะคือเราเดิน queen มาที่ F3 ครับ โดยเป็นการตั้งคำถามไปแล้วครับว่าฝ่ายดำจะทำอะไรกับ knight ที่ E4 เนี่ยครับ เพราะว่าเราจับกิน knight อยู่นะครับ มี queen กับ knight attack knight ของฝ่ายดำที่ E4 แล้วก็ฝ่ายดำมีเพียง pawn ที่ D5 นั้น defense อยู่นะครับ
รับทราบ
รูปหลักนั่นก็คือฝ่ายดำจะเดิน knight กิน knight นะครับเรากินกลับด้วย pawn B3 จากนั้นฝ่ายดำมีตาเดินที่น่าสนใจอยู่ 2-3 ทางเลือกนะครับ นั่นก็คือเรามาดูอันแรกนะครับ ฝ่ายดำเดิน knight C6 นะครับ เราเดิน D4 ถ้าฝ่ายดำเดิน queen มาเช็คนะครับ เราก็เดิน G3 นะครับ แบบนี้ก็ไม่มี อะไรน่ากลัวนะครับผม
โอเค
เราดูโครงสร้าง pawn นิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าฝ่ายขาวนั้น control บริเวณ center นั้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็อันนี้ฝ่ายขาวก็ดีกว่านะครับ มาดูอีกกรณีหนึ่งก็คือฝ่ายดำจะเดิน บิชอปมาที่ E7 นะครับ เตรียมที่จะ castle นะครับ ในลักษณะนี้เราเดิน D4 นะครับ แล้วก็ฝ่ายดำ castle บิชอป D3 ก็ C5 นะครับ พยายามที่จะ ทำลายโครงสร้าง pawn ของฝ่ายขาวนะครับ แต่ว่าเราก็ ควบคุมอยู่อย่างดีนะครับ แล้วก็ขึ้น knight E2 นะครับ knight C6 นะครับ แล้วก็ castle นะครับ ในลักษณะนี้ก็เล่นกันได้นะครับผม
โอเค รับทราบ
ฝ่ายดำอาจจะเดินแต้ม C4 นะครับ Bishop F5 แลกกันนะครับ queen กิน จะเห็นว่าบิชอปของฝ่ายดำนั้นค่อนข้างจะ passive นะครับ เมื่อเทียบกับบิชอปของฝ่ายขาว ฝ่ายขาวนั้นมีhalf open file นะครับ F นี่นะครับ ในการโจมตีหมากดำแล้วก็ยังมี pawn center นะครับ ที่ดูดีกว่านะครับ ก็ยากที่ฝ่ายดำนั้นจะโต้ฝ่ายขาวได้นะครับเรามาดู
โอเค
กรณีอื่นนะครับ ถ้าฝ่ายดำเดินแต้ม C5 นะครับ ก็พยายามที่จะ control บริเวณ center นะครับ แล้วก็ ขึ้น knight ที่ C6 นะครับ ในอนาคต ในลักษณะนี้เราเดิน Bishop B5 เช็คนะครับ
เช็ค
ได้ทีเดินนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะเปิดทางให้ knight นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของ knight ของเราก็คือ ปกติเราต้องมาที่ F3 แต่ว่า queen ของเรานั้นอยู่ที่ F3 นะครับทำให้เราต้องเดิน Bishop ออกไปก่อน แล้วก็ knight ของเราจะมาที่ E3 G3 ในอนาคตนะครับ ฝ่ายดำเดิน Bishop B7 นะครับ จากนั้นแต้มที่ดีของฝ่ายขาวนะครับ เราจะไม่รีบกินเข้าไปนะครับ จะเป็นการเร่งให้ฝ่ายดำนั้นพัฒนาตัวนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ควรจะทราบก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเดิน อย่างเช่นเรากินเช็คอย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับ แล้วก็ฝ่ายดำได้ Active ตัวหมากอย่างเช่นเขาได้ทีเดิน queen ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เท่ากับเราเสียทีเดินนะครับ เพราะว่าเราทำให้ฝ่ายดำนั้นมีตาเดินเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราไม่กินเข้าไปเราเดินแต้มอย่างเช่น rook B1 นะครับ
ครับผม
จะเห็นว่าถ้าเกิดเขากิน บิชอปเราเข้ามากินบิชอปนี่นะครับ แล้วก็เราจะได้ active rook ของเรานะครับ นี่นะครับ rook เราจะ active โจมตีทั้ง pawn B7 pawn C5 นะครับ แล้วก็ ยึด half open file B นี่นะครับ
จัดว่าจ๊าบ
ถ้าเป็นกรณีนี้ฝ่ายดำอาจจะเดินแต้มอย่างเช่น knight C6 นะครับ ปล่อยให้ฝ่ายขาวกิน pawn ที่ B7 ถ้าเรากินเข้าไปฝ่ายดำจะได้กิน knight ที่ E5 แต่ว่า ตาเดินที่ดีสุดของเรานะครับ เราเดิน queen กลับมาที่ E2 นะครับ กลับมา pin knight ที่ E5 แล้วก็อนาคตเรามี pawn D4 นะครับ ทีนี้ฝ่ายดำก็น่าจะมีปัญหานะครับ ฝ่ายดำอาจจะเดิน ขึ้นตัวนะครับ Bishop D6 นะครับ Defense Knight แล้วก็เตรียมที่จะ Castle ด้วยนะครับ แต่ว่าปัญหาของดำก็คือตา pin นะครับ เมื่อฝ่ายขาวเดิน D4 ฝ่ายดำเดิน pawn กินนะครับ ทีนี้ถ้าเราเดิน pawn กิน pawn นะครับ หวังจะกิน knight ที่ E5 เนี่ยครับ ฝ่ายดำมี tactic นะครับเขาเดิน queen มาที่ H4 เช็คนะครับ
โอ้โอ
หลังจากเราหลบ king มาที่ F1 เขามี queen กิน pawn ที่ D4 ทำให้ ในลักษณะนี้ฝ่ายขาวก็น่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ดังนั้น ดีสุดในแต้มนี้เราเดิน Queen B5 เช็คนะครับ
เช็คซะเลย
อันนี้เราก็ต้องจำนิดนึงนะครับว่า มี tactic ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ฝ่ายดำดีสุดนะครับในปิด ขึ้นใน F3 นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ castle ฝ่ายดำถ้าฝ่ายดำเดิน Queen E7 ก็จะผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเราจะมีแต้ม King F2 แล้วก็เตรียมที่จะเอา rook มา pin นะครับ
ว้าว
ถ้าฝ่ายดำหนีตา pin ในการ castle แล้วก็ จะได้กิน knight ที่ D7 ฟรีๆนะครับผม
ตัวนี้พี่ขอ
เราย้อนมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราดูกรณีที่ฝ่ายดำเอาบิชอปกินบิชอปนะครับ ถ้าฝ่ายดำเดิน Knight C6 นะครับ ไม่กินนะครับ เราก็จะได้กิน pawn ที่ D5 นะ
ทราบแล้วจ้า
ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับ รูปเปิด Vienna Gambit นะครับ เป็น Introduction นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมก็ศึกษาไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีโอกาสได้ลองมาใช้ในการเล่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะครับ